หากคุณกำลังมองหา coin ในเกม FIFA ต้องนี่เลย FIFA Ultimate Team Thailand เปลี่ยนจาก FIFA สิบห้า Thailand Coin มาแล้วนะครับ เพจนี้การันตีส่งรวดเร็วทันใจ ไม่ต้องกลัวโดนแบนโดนเตือน ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ศักดิ์เดช sixnut กันอีกเช่นเคยวันนี้ไม่ได้เปิดกล้องนะครับ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผม Fut Baller นะครับ loading screen เข้ามาแล้วนะครับ อันนี้คือผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ คือยังไม่รู้ว่าคอนเซปต์ของ Fut Baller เนี่ยมันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาให้พร้อมนะครับผมว่า promo เนี้ยมันคืออะไรนะครับผมแล้วที่เราคาดการณ์กันไว้ของ FUT Birthday เนี่ยทำไมมันถึงไม่มา แล้วเราต้องจะทำยังไงกันต่อนะครับผม โอเค เรามาดู Team of the Week กันนิดหนึ่งนะครับโจนาธานเดวิดนะครับ เบราดี้เอเดมิลิเตานะครับ โอเพนนานะครับไกโอนะครับผมอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับอีโกอัสปาร์ตวอลเกอร์ปีเตอร์นะครับโควาซิส ราบิโอ ทอสซา ทอสซาสาม assist ให้มา แปดสิบห้า มึงบ้าหรือเปล่านี่ อี เอ มึงจะกักไปไหนวะ ปาวานนะครับ เดวิดเนเรสนะครับผมอาเซนซิโอตัวใช้งานก็ไม่ได้ <laughs> กูขำ อี เอ ว่ะ ตัวใช้ตัวใช้งานมันก็ไม่ได้มีนะ เอาจริงอะโจนาธานเดวิดเนี่ย ก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่นะ แปดสิบแปด นะครับผมโอเพนด้าโอเพนด้าเนี่ยก็มาอีกแล้วนะครับ speed ต้น เก้าสิบเก้า นะครับ ฟอร์มแม่งดีจริงๆ ตัวนี้นะก็คือเป็นตัวแบกได้เลยนะครับ เป็นตัวแบกได้เลยนะครับ เอเดมิเตาตัว inform ใครที่แบบยังไม่มีตังค์ถึง ที วาย หรือแบบไม่มีตังค์ถึง Phenom ตัวนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูอัปเดตในเกมกันนิดนึงนะครับว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เอส บี ซี มีอะไรเอ่อดันเต้ตัวนี้ เจ็ดสิบแปด แปดสิบห้าคูณสิบ มิกฮะอ๋อ มาอีกแล้ว รีแล้วนะครับผม fodder ก็ปล่อยได้นะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรมาเลยนะ ไม่มีอะไรมาเลย แบบนี้ทำยังไง แบบ แบบนี้ทำยังไง แบบนี้ก็ไม่ต้องสนใจนะครับผม เพราะว่ามันไม่สามารถทำอะไรได้นะครับผม แต่ว่า fodder ราคาขึ้นนะครับ fodder ราคาขึ้นนะครับ เพราะว่า mix campaign player pack เนี่ย ที่ผมเคยทำไว้เนี่ย มันมันรีไปแล้วนะครับผมมันรีแล้วนะครับ อาร์ ที ซี เอฟ Future Star Centurion Player นะครับ ได้หมดเลย ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับผม มีข่าวล่าสุดมานะครับ ก็เป็นคิริยันเอ็มบัปเบ้นะครับ Player of the Month นะครับผม ของ เดือนเดือนเดือนเนี้ยเดือนเดือนที่จะถึงเนี้ยนะครับผมเดือนกุมภานะครับผมก็มา เก้าสิบสามเงี้ยเก้าสิบสอง ก็คือมีไปแล้วนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยได้ทำการซื้อตัวทองมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่ามัน panic down ลงมาผมก็เลยแบบ อ่ะ ซื้อซะหน่อย ไหนๆเอามาเก็บเล่น Division Rival ด้วยนะครับผมสำหรับ คีเลียน เอ็มบัปเบ้นะครับผมแล้วก็ข่าวที่มีหลุดออกมาอีกนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงแบบการทำเงินของเราสักนิดหนึ่งนะ ตัว FUT Fantasy เนี่ยออกไปหมดแล้วนะครับผมแล้วคราวนี้เรามาดูที่ แปดสาม แปดสี่ เนี่ยขึ้นไปอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ แปดห้า นะครับผมเพราะว่าตัว ของ ชื่ออะไรนะ เอ้า what what แปดสิบเก้า บวกฟีฟ่าเดี๋ยวกูขอดูในเกมหน่อย กูขอดูในเกมหน่อย โอเค ผมไม่เห็นจริงๆนะ แปดสิบเก้า บวกมาเหรอ แปดสิบเก้า บวกมาครับผม repeat สามรอบ นะครับผม โอ้โห เอาจัด แปดห้า แปดหก แปดแปด โอ้ ขายกันกระจุยนะครับผม ขายกันกระจุยนะครับผม โอ้ แปดสิบเก้า บวกนะครับ FIFA World Cup All Prime Icon Upgrade โอ้โห Fodder อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู repeat สามครั้งนะครับผม เรามาดู squad ข้างในกันนิดนึงครับ แปดห้า Team of the Week แปดสิบหก แล้วก็ แปดแปด นะครับผม แต่มัน repeat สามรอบไปดิโอ้โห เอาจัด น่าประน่าจะประมาณแบบ เจ็ดแปดแสนนะ เอ้ย ห้าแสนได้อยู่ Fodder ขึ้นไหม แบบนี้ แปดห้า แปดห้า ตันแน่นอน แปดหก ก็ตัน โอ้โห เราไปซื้อ แปดห้า กันก่อนดีป่ะ เราไปซื้อ แปดหก กันก่อนดีกว่า เราไปซื้อ แปดหก กันก่อนดีกว่าทุกคน มานี่ กู refresh ให้ดูทีนึง ปึกเข้าไป แปดแปด แปดแปด เดี๋ยวพุ่งเลย นี่ สามสิบเอ็ด แล้ว เห็นปะ สามสิบเอ็ด แล้ว สามสิบเอ็ด คือตอนเราซื้ออ่ะ สามสิบเอ็ด ขายไม่ได้ ไอ้ไม่มีขายแล้วนะ แล้ว สิบหก นี้กูดักที่ สิบเจ็ด เลย เดี๋ยวกูรอปล่อยพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวคนแม่งก็รออีกอะ รอ รอแบบไอ้ของรางวัลซีซั่นอีกนะครับผม อ่ะ เรามาดู player กันดีกว่า อ่า เวอร์ชันไอคอน ไอคอนออยู่ไหนวะ ไอคอนอ อ่า เรตติ้ง เรตติ้ง แป ดสิบเก้า ถึง เก้าเก้า ปึ้งเข้าไป อ่า เรามาดูเรียง price กันเลย เรียง price กันเลย พาม พามใช่ปะพามใช่ปะเฮ้ยมัน อ๋อ มันเลือกเป็น Prime นี่หว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมดูก่อน เอา เอา Prime ก่อน เอา Prime ก่อน เปิบแปดสิบเก้าถึงเก้าเก้าเรียงดิ เรียง เรียงลำดับดิ เรียงลำดับดิ ว่าแบบตัวไหนแพงๆบ้าง โอ้โห หุย หุย เดี๋ยวดูแปดเก้าก่อน ไอสัตว์ เอาเรียงตามเรตติ้งนี่สัตว์ ไม่ควรเรียงแบบนี้ ไป เอาเก้าเอ็ดเก้าสองอ่ะ เดี๋ยวขอดูหน้าแรกหน่อย อันนี้แปดเก้าอุ้ยแปดเก้าก็ ก็แตกเยอะนะ <laughs> แปดเก้าก็แตกเยอะนะ เอาจริงเฮลิกลาสั้นขึ้นมาเนี่ย โอ้โห ปวดหัวเลยนะ กลุ่มขมับเลย เอาจริงอ่ะ คือถ้ามึงเปิดได้แบบตัว ตัว ดับเบิลยู ซี เนี่ย ก็ไม่แตกแล้วปะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูก่อน World Cup World Cup Icon อ่ะ World Cup Icon เนี่ย แปดเก้าเนี่ย โอ้โห เคสโปแตกว่ะ โอ้โห แตก โอ้โห แตก แตกละนาวว่ะ แตกละนาว โอ้โห โอ้โห และ repeat สามรอบ กูถามจริงเหอะ เชียสุดจัด โอเคครับ ทุกคนก็ใครที่รอขาย fodder กันอยู่ก็ขายได้เลยนะครับ เรามาดูอันนี้นิดนึงนะครับ Team of the Week นะครับสำหรับเอเดมิลิเตาเนี่ยเจ็ดแสนเนี่ย ถ้าเทียบกับตัว Phenom เนี่ย ต่างกันไหมลบหนึ่งลบสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งเอ้า ตัว Phenom ราคาเท่าไหร่อ่ะหกแสนสมควรและที่เอเดมิลิเตาตัวนี้ราคาจะแพงกว่านะครับ ราคามันจะแพงกว่านะ โอ้โหเจ็ดแสนไม่น่าใช่นะ ไม่น่าใช่นะ โอเพนดา โอเพนดา ไอตัวนี้แหละ คนใช้เยอะนะครับ คนมันไฮตัวเนี้ย คนมันไฮคนมันไฮตัวนี้คนมันไฮจัดเลย เพราะว่ามัน มันวิ่งเร็วเว้ย มันเก้าเก้าอ่ะ มันเป็น explosive อ่ะ โห นี่ถ้าใส่ finisher เข้าไปหรือแบบ Dead Eye เข้าไปนะ โห shot power เก้าเก้าอ่ะ น้องๆ พี่บอกได้เลยว่าตัวตึง ตัวตึงจัด เนี่ย ใส่ finisher เนี่ย โอ้โห เอามาเล่นแทนปัปเป้ได้อะผมบอกเลย นี่ไปไง ตัวนี้ผมตัวอวยนะ ตัวนี้ผมตัวอวยนะครับ โอเพนนาโอเพนด้านะครับผมตัวอวยตัวอวยตัวอวยถือว่าดีถือว่าดี แล้วก็อันเนี้ยมันเป็น fodder นะ อืม fodder เหมือนกัน fodder เหมือนกัน โอ้โห fodder เต็มไปหมดเลยนะ มีตัวใช้ได้มีแค่เอเดมิลิเตาอย่างเดียวนี่ โอ้ week นี้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่า คิเลียนเอ็มบัปเป้เนี่ยสามล้านแน่นอนค่าทำนะครับผมแล้วก็ Fut Baller เนี่ยมันจะมีอะไรกันมาบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวรอผมไปหาข่าวสารก่อนละกันนะ ว่ามันจะมีอะไรมานะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ผม stream สดอยู่ใน YouTube นะครับสี่ทุ่มเป็นต้นไปมารับชมกันได้นะครับ ความเกรียนความฮาอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆนะครับ วันนี้กับผม sixnut ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ